ครับ
ครับผม
ยกล้อแน่นอนครับ
อ๋อแสดงว่าเขาขาพาดบ่าใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับและลงลิ้นไอ้บ้า
เดี๋ยวถ่ายยกล้อโชว์วิทย์ทอยเสียจัดให้ เคยแล้วเสา3เดือนที่แล้วออกปั๊บขาดปุ๊บเปลี่ยนภายในเวลาครึ่งชั่วโมงวันนี้ไม่ขาดแน่นอนเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บเศษก่อนแป๊บนึง
นี่รถดีเซลนะครับทุกท่านครับ
พร้อมเบิร์น
โอ้ มีไฟแลบที่ล้อด้วยครับ
นี่ครับ KE 70กระเทย
โอ้โห ครับ
แม่
บอดี้รถตั้งแต่สมัยพ่อกับแม่ผมยังไม่ได้กัน พ่อแม่ผมยังไม่สวนทางกันเลยครับ DX ป่ะ DX ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ของประตู
DX
KE 70กระเทย คันนี้มีดีที่ยกล้อได้
และดูครับรถรุ่นนี้ขับหลังจริงๆครับคนขับอยู่ข้างหลังครับ ไม่ใช่ขับหน้านะครับ
ขับหลังนะของแท้
ขับหลังครับคนขับนั่งอยู่เกือบตรงล้อเลยครับ
balance รถ balance รถ
โอ้ถ้าเพลาขาดแล้วมึงขี้แตกเลยโอ้โหดูเฮ้ย
ยกล้อโชว์ไง
ยกล้อโชว์
อ่ะ
รถรุ่นนี้มีการยิงในเรื่องของสุดยอดเชื้อเพลิงที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ ไนตรัสออกไซด์ครับ โอ้ล้อลอยเลยครับ
ยกล้อครับ
ล้อหน้าลอยเลยครับ
ครับยกล้อครับ
และจะดูเวลาครับ5 6 7 8 9 10